กุ้งพลอย น้ำตาคลอ เล่าเสียงสั่น ศรราม กีดกันเจอหน้า วีจิ ซัดอดีตสามีไม่แมน ตะโกนด่าต่อหน้าลูก ถึงขั้นให้ตำรวจมาจับ ขู่และยามออกปล่อยคนเป็นแม่ไปหน้าบ้านได้ พอเหมือนเป็นแม่ขอทาน หัวอกคนเป็นแม่ เปิดใจเสียงสั่น น้ำตาคลอ หลังจากที่กุ้งพลอย กนิษฐ์รินทพัฒน์ภักดีโชติได้โพสต์คลิปนำของขวัญไปแขวนไว้หน้าบ้าน หนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ อดีตสามี เพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกสาว น้องวีจิ อายุครบ 4 ขวบ พร้อมเผยว่าไม่ได้เจอ ไม่ได้คุยผ่านโทรศัพท์หลายเดือนแล้ว บุกมาหาลูกเพราะคิดถึง และไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่ ล่าสุดวันนี้ 13 เมษายน. กุ้งพลอย ที่มาทำบุญปล่อยปลา เนื่องในวันคล้ายวันเกิด อายุครบ 40 ปี ที่วัดเทวราชกุญชร โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเก้ มงคลกิจไปร่วมบุญด้วย เชื่อว่าปีนี้ตัวเองจะหมดเคราะห์ พร้อมเปิดใจเล่าเสียงสั่นน้ำตาคลอ เผยเหตุผลที่บุกไปหน้าบ้านอดีตสามี เพราะทนคิดถึงลูกไม่ไหว โดนกีดกันไม่ได้เจอหน้า น้องวีจิ มาหลายเดือน ล่าสุดมีคลิปเอาของขวัญวันเกิดไปให้ลูก กุ้งพลอยไม่ได้เจอลูกมานานมากแล้วค่ะ ประมาณ 3 เดือน จากกำหนดที่จะได้เจอ จนเราได้กำหนดไปเจอแล้วก็ไม่ได้เจอ เหตุผลที่ไม่ได้เจอเพราะว่าตอนนั้นก่อนที่เราจะไม่ได้รับอนุญาตให้วิดีโอคอลเราวิดีโอคอลหาลูกก็ทุกวัน มันยากมากๆด้วยมันไม่มีกำหนดเวลา เช่น คนอื่นจะโทรเมื่อไหร่ก็ได้แต่กุ้งพลอยไม่สามารถ เราก็พยายามทำความเข้าใจ อย่างก่อนหน้านี้ 4 โมงเย็นเคยโทรได้เพราะลูกเลิกเรียนตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว มีอะไรบางอย่างที่ขัดใจก็เปลี่ยนเป็นก่อนนอนอย่างนี้เราก็ไม่เป็นไร ทำความเข้าใจ แต่ วันนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ วีจิมาบอกว่าแม่อยากไปดูหนูว่ายน้ำไหมคะ วันเสาร์เป็นการวิดีโอคอลคุยกับลูกแล้วลูกมีพัฒนาการมากขึ้น เวลาที่เราได้คุยกันทุกวัน การสื่อสารระหว่างแม่กับลูกมันเป็นอะไรที่อบอุ่น เข้าละเอียดอ่อนมากขึ้น เราก็รับปากโอเคได้ เราวิดีโอคอลวันนั้น เราก็เห็นว่ามีใครหลายคนนั่งอยู่บริเวณนั้น ก็น่าจะได้เห็นการตกลงกับลูก ซึ่งมันก็ไม่น่าผิดตามกฎหมายที่แม่จะไปเจอลูกที่โรงเรียน ก็ยอมได้ หรือจะเจอที่ว่ายน้ำก็ได้ เพราะการเป็นแม่ตามกฎหมายจริงๆผู้ปกครองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ควรจะกีดกันหรือห้าม เราก็คิดว่าเราก็ทำได้ เราก็ไป ด้วยความรู้สึกว่าลูกนัดเรา ลูกคงอยากให้เราไปดู มองเรื่องการฟ้องร้องยังไง เอาจริงๆการฟ้องร้อง ต่อให้เราทะเลาะกัน มันยังเบากว่าการไปฟ้องร้อง ขอแค่คนเรามันมีเมตตา มนุษยจริยธรรมข้างในมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก ลูกไม่ได้ออกมาจากคนเดียวได้ มันต้องทำด้วยกัน มันต้องมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่ทำด้วยกัน ลูกออกมาน่ารักแล้วไม่แยแส เห็นแก่ตัวอันนี้เป็นอะไรที่กุ้งพลอยไม่ชอบ มันไม่แมน กุ้งพลอยไม่ชอบคนไม่แมนจุด